ยินดีต้อนรับสู่ประวัติช่องสำหรับคืนนี้ ที่นี่เราจะเดินทางไปในอดีต เพื่อให้คุณสามารถหลับได้อย่างง่ายดายและทำกำไรอย่าลืมสมัครสมาชิกและชอบทันที เพราะในตอนท้ายของการบรรยาย คุณจะหลับเร็วหลับตาแล้วเราจะเริ่มดนตรี วันนี้ฉันขอเชิญคุณไปสู่การเดินทางที่น่าตื่นตาตื่นใจผ่านชีวิตและดนตรีของโมสาร์ททำให้ตัวเองสบายหลับตา และปล่อยให้ท่วงทำนองของเขาพาคุณกลับไปในศตวรรษที่ 15 โมสาร์ทไม่ได้เป็นเพียงแค่นักแต่งเพลงเขาเป็นจักรวาลแห่งความสามัคคีอารมณ์และแรงบันดาลใจ มาฟังจุดเริ่มต้นของซิมโฟนีหมายเลข 40 งานที่เต็มไปด้วยความหลงใหลและความลึกนี่เป็นเพียงหนึ่งในสมบัติมากมายที่เขาทิ้งเราไว้เริ่มต้นจากจุดเริ่มต้นของประวัติศาสตร์ของเขากันทวูฟกามาเดตโมซาร์ทเกิดเมื่อวันที่ 27 มกราคม ค.ศ. 1756 ในซอลซ์เบิร์ก เมืองเล็กๆ ที่งดงามในออสเตรียตะวันตกที่ซึ่งเทือกเขาแอลอันงดงามโอบกอดถนน แคบๆและแม่น้ำแซแซกไหลอย่างเงียบๆพ่อแม่ของเขาเลียโปลและแอนนามาเรโมซาเป็นคนง่ายๆที่ทุ่มเทให้กับดนตรีอย่างลึกซึ้งพวกเขามีลูก7คนแต่มีเพียง2คนเท่านั้นที่รอดชีวิตมาได้วูฟกังและมาเรแอนนาพี่สาวของเขาเรียกว่านานาโดยทุกคนในบ้านอาศัยอยู่ในอาคารเล็กๆ3ชั้นบนถนนกอทรอยดิชเมื่อเวลาผ่านไปกำแพงอาคารก็มืดลงเล็กน้อยเช่นเดียวกับที่บางครั้งพวกเขาได้รับจากอาคารเก่าตอนนี้สถานที่แห่งนี้เป็นพิพิธภัณฑ์และเป็นสถานที่ที่คุณยังสามารถได้ยินเสียงของฮาร์ปซิคอร์ดไวโอลินและเสียงหัวเราะของเด็กๆถ่ายภาพห้องพักที่อบอุ่นพร้อมพื้นไม้ที่ดังก้องอยู่ใต้เท้าเล็กๆแสงอ่อนๆไหลผ่านหน้าต่างเล็กๆและในมุมยืนของฮาร์ปซิคอร์ดสำหรับวูฟแกงนี่เป็นหน้าต่างแรกของเขาสู่โลกแห่งดนตรี พ่อของเขาเลียโปรโมซาร์ทเป็นคนที่เข้มงวดแต่มีความสามารถซึ่งรับใช้ในเขตทหารตะวันออกของสบู่เพลงประกอบเพลงเล่นไวโอลินและยังเขียนตำราเรียนเกี่ยวกับการเล่นนักดนตรีทั่วยุโรปอ่านตำราเรียนนี้แต่ชีวิตของเขาเปลี่ยนไปเมื่อเขาสังเกตเห็นว่าลูกชายวัย3 ขวบของเขาเริ่มรับทำนองวูฟแกงนั่งลงที่ฮาร์ปซิคอร์ดซึ่งเกือบจะสูงกว่าตัวเขาเองและคอร์ดซ้ำๆที่เล่นบนนี้ไม่ใช่การเคลื่อนไหวของเขาที่แม่นยำมากมันเหมือนกับว่าเขากำลังเล่นกับความฝันต่อมาเลียโปรเขียนถึงเพื่อนของเขาเกี่ยวกับวิธีที่เด็กชาย3 5รถนั่งในรถเป็นเวลาหลายชั่วโมงค้นหาความสามัคคีและเพลิดเพลินกับทุกเสียงที่ชัดเจน เขาหัวเราะเมื่อโน้ตก่อตัวเป็นทำนองราวกับว่าเขากำลังแก้ความลับที่เขาเข้าใจเท่านั้นเมื่ออายุ4 ขวบวูฟกังได้เล่นชิ้นเล็กๆด้วยความมั่นใจมีเด็กชายแสนหวานคนนี้ที่มีกางเกงสั้นและตัดผมนิดหน่อยและเขานั่งอยู่ที่ฮาร์ปซิคอร์ดนิ้วมือเล็กๆของเขาเต้นอยู่เหนือกุญแจ ถัดจากเขาเลียวโปรกำลังจดบันทึกบนกระดาษมันไม่ใช่แค่พรสวรรค์แต่เป็นปาฏิหาริย์ที่พ่อของเขาตัดสินใจที่จะแสดงโลกทั้งใบเมื่อวูฟกังอายุเพียง6 ปีเลียวโปรมีความคิดที่ยอดเยี่ยมเกี่ยวกับการเดินทางครั้งแรกและเขารู้สึกตื่นเต้นมากที่จะแบ่งปันกับลูกๆของเขาวูฟแกงและแนโนย้อนกลับไปในปีค.ศ. 1762 ครอบครัวเดินทางไปมิวนิกเพื่อแสดงพวกเขาไปที่ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งของพระราชวังเพดานปากของบาวาเรียที่ซึ่งโมซาร์ทตัวน้อยพร้อมวิกผมของเขาและแบนด์สแตนทองคำที่ฝังอยู่เขาไม่เพียงแค่เล่นชิ้นส่วนที่เขาได้รับการสอนเขาชั่วคราวทำตามทีมที่นักดนตรีผู้ใหญ่แนะนำและเปลี่ยนพวกเขาให้เป็นสิ่งใหม่ผู้ชมมีความประหลาดใจที่กระซิบเลียวโปรยิ้มแย้มแจ่มใสด้วยความภาคภูมิใจและความหวังเมื่อเขามองลูกชายของเขาหลังจากเหตุการณ์ที่ทำให้ปวดใจในมิวนิกเมืองที่มีชีวิตชีวาของเวียนนาหัวใจเต้นของจักรวรรดิแฮปสเบิร์กยินดีต้อนรับ ฮับพวกเขาด้วยแขนที่เปิดกว้างมันอยู่ในวังสคอนบรันที่งดงามที่วูล์ฟแกงและแนเนอร์แสดงให้กับจักรพรรดินีมาเรียเทเรซาซึ่งเป็นโอกาสสำคัญสำหรับนักดนตรีรุ่นเยาว์คอนเสิร์ตนี้ประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่และหลังจากจบลงแล้วโมสาร์ทอายุ6 ขวบเต็มไปด้วยพลังงานลื่นบนพื้นเรียบแต่ไม่ช้าเขาก็ทำเช่นนั้นมากกว่าที่เขากระโดดขึ้นมาใบหน้าของเขาเป็นรูปของความมุ่งมั่นในขณะที่เขาวิ่งไปที่ มาเรียนโทเนตหนุ่มผู้เป็นราชินีแห่งอนาคตของฝรั่งเศสกล่าวว่าเขาจะแต่งงานกับเธอเมื่อเขาโตขึ้นผู้ชมระเบิดออกมาและจักรพรรดินีให้ขนมแก่เขาการแสดงเหล่านี้เป็นจุดเริ่มต้นของการเดินทางที่ยาวนานสำหรับครอบครัวโมสาร์ทพวกเขาเดินทางไปทั่วยุโรปปารีสด้วยร้านเสริมสวยอันงดงามลอนดอนและวูฟกังและนานเนอร์เล่นกับสายลมทุกที่ย้อนกลับไปในปีค.ศ. 1764 ผู้คนจะได้ชมภาพยนตร์ในโรงภาพยนตร์และพระราชวังและในดาเหล่านั้น เวสร้านเหล้าที่แออัดเป็นบรรทัดฐานทุกคนประหลาดใจเมื่อพวกเขาเห็นโมซาร์ทเล่นชิ้นส่วนที่ซับซ้อนที่นั่นเขาได้พบกับโยฮันคริสเตียนบัคลูกชายคนสุดท้องของโยฮันซิบาสเตียนบาผู้ยิ่งใหญ่พอเขากลายเป็นเพื่อนกันนักแต่งเพลงผู้ใหญ่นั่งลงที่ฮาร์ปซิคอร์ดถัดจากเด็กชายและพวกเขาเล่นคู่ผ่านท่วงทำนองให้กันและกันวูฟแกงฟังซิมโฟนีของเขาเรียนรู้ความสว่างและความสง่างามของพวกเขาและนี่คือหลังจากนั้นคุณสามารถได้ยินความยากลำบากที่เขาเผชิญในดนตรีของเขาเมื่อก่อนถนนก็ขรุขระและรถม้าก็ง่อนแง่นผู้คนมักจะต้องนอนในโรงแรมเย็นๆและอาหารก็ไม่ค่อยดีนักวูล์ฟแกงมักจะอยู่ภายใต้สภาพอากาศในปี 1767 เขายังมีไข้ทรพิษซึ่งเกือบจะใช้ชีวิตของเขาแต่เขารอดชีวิตมาได้และเลียวโปลก็รู้สึกขอบคุณมากแม้จะมีทุกอย่างแต่เด็กชายก็เติบโตขึ้นมาเป็นนักดนตรีและเขาเรียนรู้ที่จะรักเสียงของยุโรปลองนึกภาพเสียงของชาวอิตาลีออริอัส มินเยสฝรั่งเศสและการร้องเพลงประสานเสียงของเยอรมันทั้งหมดผสมกันตอนนี้นึกภาพเด็กชายตัวเล็กๆอายุเพียง6 ขวบเขียนซิมโฟนีครั้งแรกของเขาคุณนึกภาพออกไหมว่ามันต้องเป็นอย่างไรสำหรับเขาเพียงแค่เริ่มเรียนรู้วิธีการใส่ตัวอักษรเข้าด้วยกันแล้วทันใดนั้นเขาก็แต่งเพลงสำหรับวงออเคสตรา เมื่ออายุ 12 ปีวูล์ฟแกง อเมเดสโมซาร์ทได้กลายเป็นดาราที่แท้จริงแล้วด้วยชื่อของเขาที่สะท้อนจากซอลส์เบิร์กถึงปารีสการแสดงในวัยเด็กของเขาเต็มไปด้วยเสน่ห์และความสว่างทำให้เกิดความเป็นผู้ใหญ่และลึกซึ้งยิ่งขึ้นซึ่งทำให้ประหลาดใจแม้กระทั่งผู้ฟังที่มีความซับซ้อนที่สุดแต่ซอลส์เบิร์กนั้นเล็กเกินไปสำหรับความฝันอันยิ่งใหญ่ของเขาพ่อของเขาเลียวโปรโมซาร์ทเข้าใจสิ่งนี้อย่างสมบูรณ์แบบเขาเห็นว่าลูกชายของเขาโตขึ้นฉากท้องถิ่นและฝันว่าวูล์ฟแกงจะพิชิตเมืองหลวงทางดนตรีที่ยิ่งใหญ่ของยุโรปเลียวโปรคนที่มีกฎเกณฑ์ ท่าที่เข้มงวดและความหวังสูงจากการเดินทางใหม่ที่ไม่เพียงแต่จะนำชื่อเสียงมาแต่ยังเปิดขอบเขตใหม่สำหรับอัจฉริยะรุ่นเยาว์ตอนนี้คุณสามารถได้ยินส่วนที่2ของเปียโนคอนแชร์โตหมายเลข 21 ของโมสาร์ท เขาเขียนสิ่งนี้ในชีวิตในภายหลังแต่ถึงแม้เขาจะยังเด็กดนตรีของเขาก็มีความอ่อนโยนและความฝันที่คุณสามารถรู้สึกได้ในทำนองเพลงนี้ราวกับว่ามันจะพาคุณไปสู่โลกแห่งความทรงจำของเขา ในปีค.ศ. 1769 เมื่อวูฟกังอายุ 12 ปีเลียวโปรตัดสินใจว่าถึงเวลาไปอิตาลีประเทศที่คิดว่ามันเป็นเปลของดนตรี ทุกเมืองตั้งแต่ความมหัศจรรย์ของเวนิสที่มีคลองไปจนถึงเสน่ห์ที่มีแดดของเนเปิลเต็มไปด้วยท่วงทำนองเรือกอนโดลาเวนิสส่องไปที่เสียงของเซเรนโรแมนติกและในโบสถ์โรมันที่สวยงามพระพุทธศาสนาที่อบอุ่นใจเต็มไปด้วยอากาศเลียโปลรู้ว่ามันอยู่ที่นี่ในสถานที่มหัศจรรย์แห่งนี้วูฟกังสามารถเรียนรู้ศิลปะของโอเปร่าพบกับเจ้านายผู้ยิ่งใหญ่และ ชนะการยอมรับที่จะทำให้ชื่อของเขาเป็นอมตะ จุดแรกคือในมิลานซึ่งเป็นเมืองที่มีชื่อเสียงในโรงภาพยนตร์และขุนนางที่อุดมสมบูรณ์ในปีค.ศ. 1770 โมสาร์ทอายุ 13 ปีได้รับค่าคอมมิชชั่นสำหรับโอเปร่าคนแรกของเขาเมอร์เทเรสราชาแห่งพโนนลองนึกภาพฉากนี้เด็กชายแทบจะไม่เอื้อมมาอยู่หน้าวงออเคสตราของนักดนตรี 40 คนด้วยก้าวย่างที่มั่นใจเขาเป็นผู้นำทำนองและห้องโถงที่เต็มไปด้วยขุนนางอิตาลีในชุดผ้าไหมและวิกผมผงฟางด้วยลมหายใจที่น่าเบื่อไปรอบปฐมทัศน์ของโอเปร่าประสบความสำเร็จอย่างมากและดำเนินการ 20 ครั้งติดต่อกันชัยชนะที่แท้จริงในสมัยนั้น หลังจากการแสดงแต่ละครั้งผู้ชมก็ให้กำลังใจ ชัยโย วูฟแกงรู้สึกตื่นเต้นอย่างเร่งรีบขณะที่เขาโค้งคำนับพยายามไม่ยิ้มอิตาลีกลายเป็นมากกว่าแค่เวทีสำหรับโมสาร์ทมันเป็นโรงเรียนที่เขาเรียนรู้และเติบโตที่นั่นเขาได้พบกับพอเดรจาวานีเบอร์ทิสมาทีนักดนตรีและนักแต่งเพลงที่รู้จักกันดีซึ่งห้องสมุดเป็นเหมือนขุมทรัพย์สำหรับนักดนตรีทุกคนพอเดรมาทีนด้วยสายตาที่ใจดีและวิญญาณที่มั่นคงของเขาได้รับการยอมรับในทันทีที่มีความสามารถพิเศษของวูฟแกงเขาสอนสิ่งที่น่าสนใจมากมายให้เขาเช่นความแตกต่างซึ่งเป็นศิลปะของการรวมท่วงทำนองหลายอย่างเข้าด้วยกันอย่างกลมกลืนนอกจากนี้เขายังสอนให้เขาโพลีโฟซึ่งเป็นเมื่อเสียงเชื่อมโยงกันเหมือนเทรดในรูปแบบที่ซับซ้อนบทเรียนเหล่านี้ทำให้เพลงของโมสาร์ทลึกซึ้งยิ่งขึ้นเขาเรียนรู้ที่จะสร้างผลงานที่ฟังดูง่ายแต่มีโครงสร้างที่ซับซ้อนในปีค.ศ. 1770 โมสาร์ทสร้างความสำเร็จที่ลงไปในประวัติศาสตร์เมื่อเขาไปเยี่ยมเซ็กซ์ทีนเนอร์ในโบสถ์ที่สวยงามเราได้รับสิทธิพิเศษอย่างไม่น่าเชื่อในการได้ยินชิ้นหนึ่งโดยนักแต่งเพลงที่มีความสามารถเกรกลีกรีงานชิ้นนี้ดำเนินการเฉพาะในโบสถ์และบันทึกของมันถือเป็นความลับของวาติกันมันเป็นสิ่งต้องห้ามอย่างเคร่งครัดที่จะเขียนลงไปหรือคุณอาจเผชิญกับการคว่ำบาตรแต่ 14 ปีที่น่าตื่นตาตื่นใจ ดีโมซาร์ทกลับไปที่โรงแรมหลังจากบริการนั่งลงที่โต๊ะและหลับตาโน้ตหนึ่งและความทรงจำของเขาเป็นปรากฏการณ์ เขาแสดงผลงาน 9 ครั้งที่สวยงามซึ่งใช้เวลาเกือบ 15 นาทีด้วยความแม่นยำอย่างไม่น่าเชื่อที่ทุกคนประหลาดใจเขาไม่ได้ถูกลงโทษแต่ในทางตรงกันข้ามเขาได้รับการชื่นชมสมเด็จพระสันตะปาตัวเองเคลเมนต์เรียกนักดนตรีหนุ่มมาที่บ้านของเขาและมอบคำสั่งของเดือยทองคำให้เขาทำให้เขาเป็นอัศวินวูฟแกงรู้สึกอายแต่ภูมิใจและเขียนที่บ้านว่าชื่อของเขากลายเป็นเชวลีโมซาร์ทและเขายังพูดติดตลกว่าคำสั่งนั้นหนักเกินไปสำหรับหมาป่าตัวน้อยของเขาวูฟแกงและลีอโพลมักจะหยุดที่ซึ่งแทนที่จะเป็นเตียงนุ่มมีที่นอนฟาง และแทนที่จะเงียบมีเสียงดังของเสียงเมาเหล้าฤดูหนาวนั้นรุนแรงเป็นพิเศษในปี 17711 ปีระหว่างการเดินทางไปเวโรนาวูฟกังเขาป่วยด้วยไข้ดังนั้นเขาจึงถูกวางไว้ในห้องเย็นห่อด้วยผ้าห่มขนสัตว์เลียวโปลผู้น่าสงสารนั่งอยู่ข้างๆเขาเบาๆใช้ผ้าขี้ริ้วเปียกที่หน้าผากของเขาพ่อของเขาเขียนถึงบ้านว่าลูกชายของเขากำลังถูกไฟไหม้ในความร้อนและตัวเขาเองก็นอนไม่หลับตอนกลางคืนสวดอ้อนวอนขอการฟื้นฟูแต่แม้ในช่วงเวลาเหล่านั้นโมซาร์ทก็ไม่ได้หยุดคิดเมื่อเขารู้สึกดีขึ้นเขาขอฮาร์ปซิคอร์ดและเริ่มเล่น การเขียนราวกับว่าโรคทำให้ดนตรีภายในของเขาแข็งแกร่งขึ้นเท่านั้นหลังจาก 3 ปีที่ยอดเยี่ยมในอิตาลีในปีคศ 1773 โมสาร์ทกลับไปที่ซาวบูกแต่หัวใจของเขาก็แข่งกับนิวฮอริซอนแล้วในปีเดียวกันตอนอายุ 17 เขาไปเวียนนาเมืองที่ถือเป็นเมืองหลวงทางดินของยุโรปเวียนนาเป็นสถานที่ที่ผู้อุปถัมภ์ที่ร่ำรวยที่สุดและถนนที่เรียกร้องมากที่สุดในเมืองเต็มไปด้วยชีวิตและร้านเสริมสวยของขุนนางก็เต็มไปด้วยเสียงเพลงใหม่แต่เวียนนาได้พบกับโมซาร์ทพร้อมกับสำรองบางแห่งนักดนตรีท้องถิ่นเห็นว่าเขาเป็นคู่แข่งและชนชั้นสูงที่คุ้น ค่อยกับดนตรีแบบดั้งเดิมมากขึ้นยังไม่พร้อมที่จะสนับสนุนอัจฉริยะรุ่นเยาว์อย่างไรก็ตามเรื่องนี้โมซาร์ทเขียนซิมโฟนีหลายแห่งในเวียนนารวมถึงซิมโฟนี โน 25 ซึ่งตอนนี้เรารู้ว่าเป็นเพลงเดี่ยวน้อยงานชิ้นนี้เต็มไปด้วยละครไม่เพียงแต่แสดงให้เห็นถึงอัจฉริยะเท่านั้นแต่ยังรวมถึงนักแต่งเพลงที่เป็นผู้ใหญ่ภายในช่วงเวลานี้โมซาร์ทเริ่มตระหนักว่าพรสวรรค์ของเขาไม่ได้เป็นเพียงของขวัญแต่ยังเป็นความรับผิดชอบเขาต้องการเขียนเพลงที่จะสัมผัสหัวใจไม่ใช่แค่รสชาติของขุนนางแต่ยังรวมถึงเลียโปลพ่อของเขาด้วยในขณะที่เลียโปลมองว่าเขาเป็นวิธีการประสบความสำเร็จในครอบครัวเขายืนยันในการเดินทางใหม่ค่าคอมมิชชั่นใหม่และวูฟกังแม้ว่าเขาจะรักพ่อของเขาแต่บางครั้ง วูฟแกงก็รู้สึกติดกับดักนี่เป็นกรณีในปีคศ 1773 คุณรู้ไหมว่าเพลงไหนที่เขียนโดยโมซาร์ท มันเป็นหนึ่งในที่โด่งดังที่สุดของเขาและเต็มไปด้วยแสงและความสุขแต่ถ้าคุณฟังอย่างใกล้ชิดคุณจะได้ยินวิญญาณของชายหนุ่มที่กำลังมองหาวิธีของเขาเองมาฟังส่วนแรกของเซเรเนตยามค่ำคืนเล็กๆและจินตนาการว่าโมซาร์ทหนุ่มที่เต็มไปด้วยความหวังแต่งมันอย่างไรดูท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาวที่สวยงามเหนือซอลส์เบิร์ก ดนตรี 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 เพียงแค่ฟังเซเรเนตตอนกลางคืนที่น่ารักที่คุณได้ยินมันน่าทึ่งไหมที่มันกลายเป็นหนึ่งในผลงานที่เป็นที่รู้จักมากที่สุดของโมซาร์ท มันเหมือนกระจกในวัยเด็กของเขาแสงแต่มีคำว่าความเศร้าโศกอย่างลึกซึ้งราวกับว่าเขามีลางสังหรณ์ ในช่วงปีที่ผ่านมาระหว่างอายุ 15-18 ปีโมซาร์ทเริ่มรู้สึกเหมือนบ้านเกิดของเขาที่ซาวบูกำลังรั้งเขาไว้เขาใฝ่ฝันที่จะเขียนเพลงที่เป็นของตัวเองอย่างสมบูรณ์และเป็นอิสระจากลูกค้าที่กำหนดกฎของพวกเขาเลียโปลพ่อของเขาพยายามควบคุมเขาแต่เขาเป็นชายหนุ่มที่มีชีวิตชีวาลีอโพลจัดทริปใหม่โดยหวังว่าวูล์ฟแกงจะพบสถานที่ถาวรในศาลในปีคศ 1778 โมซาร์ทไปที่แมนไฮเมืองที่มีชื่อเสียงด้านวงออเคสตราจากนั้นไปปารีสแต่ทริปเหล่านี้นำมาซึ่งความผิดหวังมากกว่าความสำเร็จในปารีสเขาเผชิญหน้ากับประชาชนดูเหมือนจะ พไม่สนใจมากนักและนักดนตรีท้องถิ่นก็อิจฉาความสามารถของเขายิ่งไปกว่านั้นแอนนามาเรียแม่ของเขาเสียชีวิตในปารีสในปีคศ 1778 ขณะที่พวกเขาเดินทางไปด้วยกันมันเป็นเวลาที่ยากมากสำหรับโมซาร์ทและเขาเขียนถึงพ่อของเขาโดยบอกว่าเขารู้สึกหลงทางมากเขากลับไปที่ซอลส์เบิร์กรู้สึกเหงาจริงๆแต่หลายปีที่ผ่านมาทำให้เขาเป็นคนที่แข็งแกร่งขึ้นเขาเรียนรู้วิธีจัดการกับช่วงเวลาที่ยากลำบากและค้นหาแรงบันดาลใจแม้ว่าสิ่งต่างๆจะดูยากจริงๆเยาวชนของโมซาร์ทเป็นช่วงเวลาแห่งการเติบโตเขาเริ่มคิดออกว่าเขาต้องการเป็นอะไรและในไม่ช้าเวียนนาก็รอเขาอยู่ CIT ไวน์ที่จะกลายเป็นเวทีใหม่ในชีวิตของเขาดนตรี ในปีคศ 1781 เมื่อวูล์ฟแกง อเมเดส โมซาร์ทอายุ 25 ปีเขาได้ก้าวไปอีกขั้นที่จะเปลี่ยนชีวิตของเขาตลอดไปเขาออกจากเมืองที่ซึ่งเขาใช้เวลาในวัยเด็กของเขาซอลซ์เบิร์กและย้ายไปเวียนนาเมืองหลวงทางดนตรีของยุโรปเวียนนาเป็นศูนย์กลางของชีวิตทางวัฒนธรรมที่แท้จริงในสมัยนั้นที่ซึ่งได้ของดนตรีทั้งหมดเป็นเพียงภาพมัน ถนนที่เต็มไปด้วยเสียงดนตรีที่มีความสุขขณะที่รถม้าที่สง่างามร่อนไปตามและพระราชวังอันยิ่งใหญ่ของชนชั้นสูงที่ถูกนำไปใช้กับบันไดหินอ่อนและร้านเสริมสวยที่มีชีวิตชีวาที่นี่ผู้รักดนตรีที่หลงใหลที่สุดศิลปินที่มีพรสวรรค์มากที่สุดและผู้ชมที่ฉลาดที่สุดรวมตัวกันพวกเขาสามารถยกระดับนักดนตรีไปสู่ความสูงของแรงบันดาลใจหรือยกเลิกพวกเขาอย่างรวดเร็วเพียงครั้งเดียวโมสาร์ทมาถึงเวียนนาด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยความฝันพร้อมที่จะแบ่งปันของขวัญดนตรีของเขากับโลกคุณจะรักความฝันของอิสรภาพและความปรารถนาที่จะเขียนเพลงที่เป็นของ องเขาและไม่ใช่คนที่กำหนดกฎของตัวเอง ตอนนี้คุณสามารถได้ยินความงามของโคเพอร์ Magic Flute เขียนโดยโมซาร์ทในปีสุดท้ายของชีวิตของเขาเพลงนี้เต็มไปด้วยเวทมนต์และแสงสว่างดูเหมือนว่าจะแสดงถึงการออกดอกของงานของเขาซึ่งเริ่มขึ้นในเวียนนาการย้ายไปเวียนนาเป็นเรื่องจริง โมซาร์ทรู้สึกเหมือนในที่สุดเขาก็เป็นอิสระในซาวบูเขาทำงานเป็นเวลาหลายปีที่ศาลอาร์คบิชอปคาร์โลซึ่งค่อนข้างเข้มงวดโมซาร์ทเขียนมวลชนในโบสถ์และศาลให้ความรักเขาแต่เขารู้สึกว่าขังอยู่ในกรงความสามารถและอัจฉริยะของเขาไม่พบทางออกในโลกเล็กๆนี้ในปีค.ศ. 1781 หลังจากการทะเลาะกันอีกครั้งกับอาร์คบิชอปโมซาร์ทก็ทำสัญญาของเขาและออกไปแม้จะมีการประท้วงของพ่อของเขา เลียวโปลมองว่าลูกชายของเขาเป็นวิธีที่จะช่วยให้ครอบครัวของเขาประสบความสำเร็จและเขาก็ผิดหวังจริงๆเมื่อเขาค้นพบเขาเขียนจดหมายวูล์ฟแกงที่เต็มไปด้วยความรักและการสนับสนุนแต่เขาไม่สามารถกลับไปได้เวียนนากลายเป็นสัญลักษณ์ของอิสรภาพสำหรับเขาซึ่งเป็นสถานที่ที่ในที่สุดเขาก็สามารถหายใจได้อย่างลึกซึ้งเขาเช่าห้องเรียบง่าย2ห้องในใจกลางเมืองบนถนนดอมเกอร์สซึ่งมีพิพิธภัณฑ์ที่อุทิศให้กับเขาในวันนี้ พวกเขามีขนาดเล็กมีพื้นไม้และหน้าต่างแคบๆแต่ไปยังโมซาร์ทพวกเขาเป็นวังที่เขาสามารถเขียนได้อย่างสงบสุขเวียนนาเปิดโอกาสใหม่ให้กับโมซาร์ทแต่ด้วยความยากลำบากใหม่ๆชีวิตในเมืองใหญ่มีราคาแพงเช่าอาหารเสื้อผ้าทุกอย่างต้องใช้เงินซึ่งโมซาร์ทมักขาดเขาได้รับเงินจากการตอบแทนผู้อื่นเขาเป็นคนที่มีความสามารถจริงๆและเขาสามารถสอนดนตรีให้กับนักเรียนที่ร่ำรวยจัดคอนเสิร์ตและขายงานของเขาแต่เขาไม่มีรายได้ที่มั่นคงบางครั้งเขาจะได้รับเงินที่ดีจากคนอย่างเบรนแวนซวยอาทินที่รักดนตรีของเขาจริงๆแต่ส่วนใหญ่เขาต้องยืมเงินเพื่อจ่ายเงินสำหรับสิ่งที่เขาต้องการโมซาร์ทเขียนถึงเพื่อนของเขาและบอกว่าบางครั้งเขาไม่มีเงินมากพอที่จะซื้อถ่านหินเพื่อให้บ้านร้อนในฤดูหนาวและเหนือสิ่งอื่นใดเขาก็แข่งขันกับนักดนตรีคนอื่นๆนักแต่งเพลงท้องถิ่นของเวียนนารวมถึงแอนโทนิโอซีรีผู้มีความสามารถเห็นโมซาร์ทเป็นคู่แข่งพวกเขามักจะมองหาวิธีที่จะเปลี่ยนสาธารณะกับเขาแต่โมซาร์ทไม่เคยยอมแพ้เขายังคงทำงานด้วยพลังงานมากมายสร้างเพลงที่น่าทึ่งในความลึกและความงามในปีค.ศ. 1782 โมซาร์ทแต่งงานกับคอสแตนซาเวอร์นักร้องหะ นุ่มที่มีเสียงอ่อนนุ่มและใจดีฉันมีความสุขมากที่จะบอกคุณว่าแต่งต่างๆของพวกเขาจัดขึ้นในมหาวิหารที่สวยงามของเซนต์จอห์นเดอะแบปทิสต์ ทั้งคู่ไม่มีเงินจำนวนมากดังนั้นพวกเขาจึงต้องสร้างสรรค์ด้วยวิธีการที่พวกเขาจะเฉลิมฉลองพวกเขายังต้องยืมแหวนแต่งงานของพวกเขา เลียวโปลมีความสุขกับการแต่งงานเขาคิดว่าคอนสแตนทีอาจไม่ได้เป็นคู่ที่ดีที่สุดสำหรับลูกชายของเขาแต่โมสาร์ทมั่นใจว่าคอนสแตนซ์เป็นรำพึงของเขาความสุขของเขาและการปรากฏตัวของเธอทำให้เขามีความสุขพวกเขามีประสบการณ์ทั้งช่วงเวลาที่ดีและเวลาที่ไม่ดีด้วยกันพวกเขามีลูก6คนแต่น่าเสียดายมีเพียง2คนเท่านั้นที่รอดชีวิตมาได้คาร์ล ทอมัสและฟรานเซเวอร์เป็นคู่รักที่เก็บดนตรีให้มีชีวิตอยู่ในบ้านของพวกเขาเสมอแม้ว่าชีวิตจะทำให้พวกเขาลำบากคอนสแตนซ์ร้องเพลงเรียสที่สวยงามที่โมซาร์ทเขียนไว้สำหรับเธอและเข หาเล่นฮาร์ปซิคอร์มาพร้อมกับท่วงทำนองที่ทำให้เธอหัวเราะ มันอยู่ในเวียนนาที่โมซาร์ทมาถึงจุดสุดยอดของความคิดสร้างสรรค์ของเขาในปีค.ศ. 1786 เขาได้เขียนโอเปร่าเรื่องการแต่งงานของฟีโกรตามบทละครของเพียร์โบมาเชโอเปร่านี้ปฏิวัติมันพูดถึงความรักเสรีภาพและความเท่าเทียมทำให้ความสนุกสนานของชนชั้นสูงโมซาร์ทใส่อารมณ์ขันและความหลงใหลในมันสร้างเพลงที่ฟังดูง่าย แต่มีความหมายลึกผู้ชมรู้สึกตื่นเต้นมากที่พวกเขาปรบมือให้นานมาก ในความเป็นจริงต้องมีการดำเนินการบางอย่างโมซาร์ทเขียนถึงคอนสแตนว่าในปรากดนตรีของเขาได้ยินในทุกมุมถนนและนี่เป็นรางวัลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดสำหรับเขาแต่ในปรากงานแต่งงานของฟีกาโรเป็นชัยชนะที่แท้จริงผู้ชมปรบมือมานานมาก สิ่งสำคัญคือต้องเข้าใจว่าต้องดำเนินการกับอริสบางส่วนโมซาร์ทเขียนถึงคอนสแตนเกี่ยวกับวิธีการที่ดนตรีของเขาในเวียนนาทำให้เขามีชื่อเสียงแต่ก็นำความยากลำบากมาให้เขาสุขภาพของเขาแย่ลงหลังจากผ่านไปหลายปีของการทำงานหนักหนี้ของที่และความเครียดความแข็งแกร่งของเขาก็ลดลงเขามักจะป่วยได้รับความทุกข์ทรมานจากไข้และปวดหัวแต่เขาก็ดำเนินต่อไปเขาทำงานราวกับว่าเขารู้สึกว่าเวลาหมดในปีค.ศ. 1791 เมื่ออายุ 35 ปีเขาได้รับคำสั่งซื้อคอมมินิมิสเซอร์สำหรับคนตายคำสั่งมาจากคนแปลกหน้าลึกลับที่แต่งตัวเป็นสีดำซึ่งไม่ ได้ให้ชื่อเขาต่อมาปรากฏว่ามันเป็นทูตของคาน์ทวอเซ็กซ์ตูเพที่ต้องการผ่านหลังจากบังสุกุลของโมซาร์ทเขารู้สึกค่อนข้างล้นหลามเขาจัดการกับความเจ็บป่วยและเขาคิดว่าเขากำลังเขียนเพลงที่สวยงามนี้ให้กับตัวเอง เขาทำงานบนบังสุกุลด้วยพลังงานมากมักนอนอยู่บนเตียงและกำหนดโน้ตของคอนสแตนหรือของเขาเองตอนนี้คุณจะได้ยินหนึ่งในส่วนที่อบอุ่นที่สุดของน้ำตา ทำนองนี้เขียนขึ้นในวันสุดท้ายของชีวิตของเขา มันเต็มไปด้วยความเศร้าโศกและแสงสว่าง และดูเหมือนว่าเสียงของโมซาร์ทเองก็บอกลาโลกมาฟังลาคริมอสและจินตนาการว่าเขานอนอยู่ในห้องเวียนนาของเขาได้อย่างไรสร้างเพลงที่สวยงามนี้ โดยรู้ว่าเวลาของเขากำลังจะสิ้นสุดลงดนตรีและคริโมเซอร์ ดนตรี วินล่าดนตรี เจอคอสปรบมือ และครีไดและดนตรี ซูรัตดนตรี เชเดอร์ดนตรี แอทมีและครีเมอร์เซอร์ คุณเพิ่งได้ยินหนึ่งในส่วนที่มีชื่อเสียงที่สุดของแม่น้ำมันเหมือนกระจกแห่งโลกภายในของโมซาร์ทในช่วงปีสุดท้ายของชีวิตมีทั้งความเศร้าโศกและความหวังและความรักในนั้นโมซาร์ทเทใจและวิญญาณของเขาลงในบังสุกุลของเขามักจะพบแรงบันดาลใจในความสะดวกสบายของเตียงของเขาซึ่งเขาจะกำหนดความคิดของเขาอย่างพิถีพิถันต่อคอนสแตนหรือนักเรียนของเขาฟรานเซเวอร์ซุสเมอร์ครั้งหนึ่งเขาเคยแบ่งปันกับคอนสแตนว่าดนตรีเต้นไปรอบๆในหัวของเขาเหมือนเสียงแห่งโชโคชตางและเขาตั้งใจแน่วแน่ที่จะจับภาพช่วงเวลาที่หายวับไปบนกระดาษก่อนที่ เวลาจะหมดแม้จะมีความท้าทายในการดิ้นรนสุขภาพแต่ไฟที่สร้างสรรค์ของโมซาร์ทก็ยังไม่ได้เกิดขึ้นและถึงแม้ว่าเวียนนาจะทักทายเขาด้วยความเย็นในตอนแรก แต่ในไม่ช้าเมืองก็จะรับรู้ถึงความฉลาดที่ส่องมาจากภายในคอนเสิร์ตเริ่มวาดภาพในผู้ฟังมากขึ้นเรื่อยๆและโอเปร่าที่ยอดเยี่ยมเช่น Magic Flute กลายเป็นกิจกรรมที่ทั้งเมืองจะพูดคุยกันแต่ถึงแม้ว่าเขาจะมีชื่อเสียงมากขึ้นเรื่อยๆโมซาร์ทก็มักจะรู้สึกเหงา พ่อของเขาเลียวโปรเสียชีวิตในปี 2330 และถึงแม้ว่าความสัมพันธ์ของพวกเขาจะเป็นในหิงนิดหน่อยวูฟกังได้รับผลกระทบจากการตายของพ่อของเขาในจดหมายถึงน้องสาวของเขาคอนสแตนซ์เขาเขียนว่าเขารู้สึกอย่างไรกับเด็กกำพร้าและตอนนี้เขาต้องการอะไรที่จะเข้มแข็งไม่เพียง แต่สำหรับตัวเขาเองแต่ยังสำหรับครอบครัวของเขาด้วย เธอได้รับการสนับสนุนอย่างมากสำหรับเขาในช่วงเวลาที่ยากลำบากเหล่านี้เธอดูแลเด็กๆและทำให้บ้านทำงานได้อย่างราบรื่นและเธอก็ช่วยโมซาร์ทด้วยงานของเขาคัดลอกแผ่นเพลงร้องเพลงอาเรียของเขาและสนับสนุนเขาเมื่อเขาสูญเสียศรัทธาในตัวเอง บ้านของพวกเขาบนถนนราวน์สไทส์อาจจะเรียบง่ายแต่มันเต็มไปด้วยความอบอุ่นและความรักในตอนเย็นโมซาร์ทเล่นพิณและท่วงทำนองชั่วคราวและคอนสแตนซาและลูกชายของพวกเขาคาร์ลทอมัสและฟรานเซลฟังด้วยลมหายใจที่ซบเซาแต่เบื้องหลังใบหน้าที่มีความสุขของครอบครัวนี้มีการดิ้นรนทางการเงินและความกังวลเรื่องสุขภาพโมซาร์ทมักจะยืมเงินจากเพื่อนเพื่อปกปิดตั๋วเงินของเขาและน่าเศร้าสุขภาพของเขาก็แย่ลงเรื่อยๆในปีค.ศ. 1791 ในขณะที่เขากำลังทำงานเกี่ยวยอกับบังสุกุลโมซาร์ทเริ่มแบ่งปันกับคอนสแตนซาว่าเขารู้สึกถึงความแข็งแกร่งจากเขาอย่างไรแต่แม้ในช่วงเวลาที่ยากลำบากเหล่านั้นเขาไม่เคยหยุดเชื่อในดนตรีมันกลายเป็นวิธีของเขาในการทิ้งบางสิ่งบางอย่างไว้เบื้องหลังที่จะคงอยู่ตลอดไป แต่มีหลังจากรอเขาและมันก็เต็มไปด้วยความท้าทายเรียนโมซาร์ทเขาอายุเพียง35ปีเมื่อเขาจากไปมันเป็นช่วงเวลาที่อัจฉริยะของเขามาถึงจุดสูงสุดแต่ก็เป็นช่วงเวลาที่เขารู้สึกถึงความเปราะบางของการดำรงอยู่ของเขามากขึ้น ตอนนี้คุณสามารถได้ยินโอเวเริม คอเพอร์ซึ่งเป็นหนึ่งในงานจิตวิญญาณครั้งสุดท้ายของโมซาร์ทที่เขียนขึ้นในเดือนมิถุนายนพุทธศักราช 2334 สำหรับคณะนักร้องประสานเสียงในบาเดนที่ซึ่งคอนสแตนเซอร์ ภรรยาของเขาได้รับการปฏิบัติในหน้าน้ำ ดนตรีที่มีความงามและความสงบสุขของคริสตันดูเหมือนจะสะท้อนความพยายามของเขาที่จะค้นหาความสงบสุขในโลกที่ยากขึ้นเรื่อยๆสำหรับเขาในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมาโมซาร์ทพูดมากขึ้นเกี่ยวกับความตายแต่ไม่ใช่ด้วยความสิ้นหวังเขาคิดเกี่ยวกับมันทางปรัชญาแทน เขาเขียนถึงเพื่อนของเขาว่าเขารู้สึกว่าชีวิตของเขาเป็นเพียงการเตรียมตัวสำหรับปัญหาสุขภาพของเขาถึงอะไรเขายังคงไปรับค่าคอมมิชชั่นและการจัดคอนเสิร์ตในเดือนกันยายน พุทธศักราช 2334 เขาได้ทำการแสดงครั้งแรกของ Magic Flute ที่โรงละครอเดลดเขานั่งอยู่ในกล่องห่อด้วยเสื้อคลุมที่อบอุ่นและฟังผู้ชมปรบมือโอเปร่าที่ยอดเยี่ยมของเขาเต็มไปด้วยแสงสว่างและความหวังคอนสแตนซ์เล่าในภายหลังว่าในวันนั้นเขามีความสุขเหมือนเด็กเพลงฮัมเพลงในเสียงกระซิบกับนักแสดงแต่ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยน้ำตาเขารู้ว่านี่อาจเป็นการแสดงครั้งสุดท้ายของเขาความสัมพันธ์ของเขากับคนที่เขารักเป็นสิ่งสำคัญสำหรับเขาหนึ่งเติบโตขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงหลายเดือนนี้คอนสแตนเซอร์ซึ่งเป็นแกนนำของเขาเสมอพยายามดูแลเขา เธอทำให้เขามีน้ำซุปเบาๆห่อเขาไว้ในผ้าห่มที่อบอุ่นและร้องเพลงให้เขาลูกชายของเขาคาร์ล ทอมัสและฟรอนเซวมาจะนั่งข้างเตียงของเขาเล่นกับของเล่นไม้ที่โมซาร์ทแกะสลักให้พวกเขาในวันที่ดีที่สุดของพวกเขาเขามองพวกเขาด้วยความรักที่ไม่มีที่สิ้นสุดแต่ก็มีความวิตกกังวลในสายตาของเขาเขากลัวว่าเขาจะไม่สามารถทิ้งพวกเขาไว้ได้นอกจากนี้โมซาร์ทยังติดต่อกับภรรยาของเขาในจดหมายฉบับหนึ่งของเขา เขาขอให้เธอดูแลคอนสแตนเซอร์และเด็กๆถ้ามีอะไรเกิดขึ้นกับเขาและเขาขอบคุณเธอสำหรับทุกสิ่งที่เธอทำเพื่อเขาตั้งแต่ยังเป็นเด็กเมื่อพวกเขาแสดงร่วมกันต่อหน้าคิงส์และดูคส์แม้ในเดือนที่ผ่านมาโมซาร์ทยังคงตลกเหมือนเคย คอนสแตนเทียสกล่าวว่าถ้าเขาเสียชีวิตเธอควรหาสามีใหม่ที่จะเล่นฮาร์ปซิคอร์ดได้ดีขึ้นแต่เขาเสริมทันทีว่าเธอจะไม่พบคนอย่างเขาอยู่ดีเพราะเขาเป็นคนที่มีเอกลักษณ์เขายังคงพูดโพล่งออกมาในวันหนึ่งเมื่อนักเรียนของเขาซัสเมอร์โมซาร์ทมาหาเขาและขอเจ้าชายโมซาร์ทเสียชีวิตเมื่อเดือนธันวาคมในช่วงดึกดื่นในปีค.ศ. 1791 ในห้องที่อบอุ่นของเขาบนรูเดอรันสไทน์คอนสแตนซ์จับมือของเขาจนถึงวินาทีสุดท้ายลูกชายของเขานอนในห้องถัดไปไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรกับดนตรีและฮาร์ปซิคอร์ดเขาเล่นทำนองสั้นๆที่เขาเรียกว่าอำลา บนเตียงซูสเมอร์เล่าในภายหลังว่านี่เป็นช่วงเวลาที่พิเศษมากเมโลดี้อ่อนโยนและเศร้ามากจนไม่สามารถกลั้นน้ำตาของเขาไว้ได้โมซาร์ทผู้ยิ่งใหญ่เสียชีวิตเมื่อวันที่ 5 ธันวาคม ค.ศ. 1791 ตอนดึกในห้องของเขาบนรูเดรันสไทน์คอนสแตนซ์อันเป็นที่รักของเขาจับมือของเขาจนถึงวินาทีสุดท้ายและลูกชายของเขานอนหลับอยู่ในห้องถัดไปพวกเขามีความหวังอย่างมากโดยไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรเพราะพ่อของพวกเขาจากไปตลอดกาลในวันถัดไปข่าวการตายของเขาแพร่กระจายผ่านเวียนนาในร้านกาแฟและร้านเสริมสวยผู้คนกระซิบว่าโลกดนตรีได้สูญเสียอัจฉริยะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดอย่างหนึ่งแต่งานศพเกือบจะมองไม่เห็นซึ่งเป็นที่เข้าใจได้ตามสถานการณ์คอนสแตนซ์ถูกบดขยี้ด้วยความเศร้าโศกและหนี้สินแต่เธอก็สามารถจัดพิธีเล็กน้อยได้ โมซาร์ทถูกฝังอยู่ในหลุมฝังสวมกันในเซนในวันนั้นสุสานของมาร์คตั้งอยู่ในเขตชานเมืองของเมืองเป็นที่ตั้งของโอกาสที่อึมครึมฝนตกทั้งวันและมีเพียงกลุ่มเล็กๆรวมถึงคอนสแตนเซอร์ โซฟีน้องสาวของเธอและเพื่อนของโมซาร์ทสองคนพร้อมกับโลงศพหนึ่งในนั้นนักดนตรีโจเซฟ อีเบลอร์กล่าวในภายหลังว่าเขาไม่เคยเห็นเหตุการณ์หัวใจเช่นนี้โลงศพถูกลดลงอย่างเบาๆในหลุมพร้อมกับเสียยงของสายฝนเท่านั้นไม่มีดนตรีหรือสุนทรพจน์เพื่อรำลึกถึงการเดินทางครั้งสุดท้ายของโมซาร์ทหลังจากที่โมซาร์ทผ่านไปเพลงของเขาไม่ได้สะท้อนกับสาธารณชนในทันทีในช่วงปีแรกๆผลงานของเขาไม่ค่อยได้รับการแสดงและเวียนนาก็เปลี่ยนโฟกัสไปสู่เทรนด์ดนตรีใหม่อย่างรวดเร็วนักแต่งเพลง แต่คอนสแตนเทอร์ทำทุกอย่างในอำนาจของเธอเพื่อรักษามรดกของเขาเธอจัดคอนเสิร์ตในความทรงจำของเขาขายต้นแบบให้กับสำนักพิมพ์และเลี้ยงดูลูกชายของเธอให้รักเพลงของพ่อ ในที่สุดชื่อเสียงของโมซาร์ทก็เริ่มเติบโตในปี 1820 โอเปร่าและซิมโฟนีของเขาได้ดำเนินการทั่วยุโรปในตอนท้ายของศตวรรษที่ 19 เขาได้รับการยอมรับว่าเป็นหนึ่งในนักแต่งเพลงที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาลก่อนที่เราจะใช้การเดินทางที่น่าตื่นตาตื่นใจนี้ผ่านชีวิตของวูล์ฟแกงมาเดลองมาดูผลงานชิ้นเอกของเขา 2-3 ชิ้น ที่เรายังไม่ได้พูดถึงแต่สิ่งที่กลายเป็น พวกเขาถูกสร้างขึ้นในช่วงเวลาที่แตกต่างกันในชีวิตของเขาและพวกเขาแสดงให้เห็นว่าพรสวรรค์ของเขามีความสามารถหลากหลายพวกเขายังแสดงให้เห็นว่าเขาสามารถค้นหาความงามในรูปแบบดนตรีที่หลากหลายได้อย่างไร ตอนนี้คุณสามารถได้ยินการเคลื่อนไหวครั้งที่2ของคอนเสิร์ตคลาริเนตที่สำคัญซึ่งเขียนขึ้นในปี 1791 เพียงไม่กี่เดือนก่อนที่เขาจะจากไปเพลงนี้ด้วยท่วงทำนองที่อ่อนโยนและจริงใจเหมือนเฮลิคอปเตอร์ลาของโมสาร์ทที่เต็มไปด้วยแสงสว่างคอนแชร์โตสำหรับคลาริเนตในวิชาเอกถูกสร้างขึ้นสำหรับแอนทอน แซลเลอร์เพื่อนของโมสาร์ท และนักคลาริเนตที่โดดเด่นที่เล่นเครื่องดนตรีหายากในสมัยนั้น The Best Clarinet โมสาร์ทรู้สึกถึงเสียงที่อบอุ่นของคลาริเนตเกือบจะเต็มไปด้วยห้องและในคอนเสิร์ตนี้เขาแสดงให้เราเห็นว่ามันลึกแค่ไหนการเคลื่อนไหวครั้งที่สองนั้นเต็มไปด้วยเนื้อเพลงที่สวยงามเช่นนี้ซึ่งให้ความรู้สึกเหมือนความคิดสุดท้ายของโมสาร์ทเกี่ยวกับชีวิตความรักและนิรันดร์เขาทำงานนี้เสร็จในเดือนตุลาคม พุทธศักราช 2334 เมื่อสุขภาพของเขาแย่งไปแล้วเขามักจะบ่นเรื่องความอ่อนแอและเวียนศีรษะแต่เขาก็ยังทำงานอยู่เขานั่งที่ฮาร์ปซิคอร์ดในห้องเวียนนาของเขาคอนแชร์โตนี้กลายเป็นหนึ่งในการประพันธ์หลักครั้งสุดท้ายของเขาและมักจะแสดงเป็นเครื่องบรรณาการให้กับนักแต่งเพลงผู้ยิ่งใหญ่ที่ชีวิตจบลงเร็ว ดนตรี ฉันต้องการดึงดูดความสนใจของคุณไปยังอีกชิ้นหนึ่งที่ฉันคิดว่าสมควรได้รับฟังซิมโฟนีโน 29 ใน D Major ซิมโฟนีที่สวยงามนี้เขียนขึ้นเมื่อโมสาร์ทอายุเพียง 18 ปีย้อนกลับไปในปี ค.ศ. 1774 มันถูกเขียนขึ้นในซานบูกและคุณสามารถบอกได้อย่างสมบูรณ์ว่าโมสาร์ทยังคงเต็มไปด้วยชีวิตและการมองโลกในแง่ดีในเวลานั้นมันเต็มไปด้วยพลังงานความมอสอว่างอและแสงแดดที่ทำให้ผู้คนคิดว่าโมสาร์ทกำลังจะประสบความสำเร็จในอนาคตในเวลานั้นโมสาร์ทยังคงอาศัยอายุภายใต้สายตาที่จับตามองของพ่ออาของเขาเลียวโปนั่นเป็นคนที่วางแผนอาชีพของโมสาร์ทแต่ถึงตอนนั้นโมสาร์ทก็เริ่มแสดงสไตล์ที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเองแล้ว 29 ถูกเขียนขึ้นหลังจากโมสาร์ทกลับมาจากการเดินทางไปเวียนนาซึ่งเขามีโอกาสสำรวจเทรนด์ดนตรีใหม่และได้ยิน ผลงานของโจเซฟเฮนประสบการณ์เหล่านี้เป็นแรงบันดาลใจให้เขาทดลองกับรูปแบบในการเคลื่อนไหวครั้งแรกของซิมโฟนีทีมที่สดใสและมีความสุขในการเคลื่อนไหวครั้งแรกทำให้ดูเหมือนเพลงสวดของเยาวชน มันให้ความรู้สึกเหมือนเด็กหนุ่มโมสาร์ทที่ฝันถึงฉากที่ยิ่งใหญ่ของอิสรภาพและการมีซิมโฟนีนี้เป็นความสุขสำหรับทุกคนทั่วโลก มันเป็นหนึ่งในผลงานแรกๆของเขาที่กลายเป็นที่ชื่นชอบของหลายๆคนมันวิเศษมากที่ได้เห็นว่าจิตใจที่อ่อนเยาว์สามารถสร้างดนตรีที่เป็นผู้ใหญ่กลมกลืนและสง่างามตั้งแต่อายุยังน้อยดนตรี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  และแน่นอนเราไม่สามารถพูดคุยเกี่ยวกับซิมโฟนีนี้โดยไม่พูดถึงรอนเดอร์อเลเทอร์จากซานต้าเพื่อเปียโนหมายเลข 11 สำหรับ เมเจอร์ เมื่อปีค.ศ. 1783 งานนี้เขียนโดยโมสาร์ทในขณะที่เขาอาศัยอยู่ในเวียนนาที่สวยงามแล้วจังหวะที่มีชีวิตชีวาและขี้เล่นของงานชิ้นนี้ได้รับแรงบันดาลใจจากดนตรีตุรกีและมันก็กลายเป็นหนึ่งในผลงานที่เป็นที่รู้จักมากที่สุดในโลกในเวลานั้นในยุโรปมีแฟชั่นที่ยิ่งใหญ่สำหรับทุกสิ่งโอเรียนเต็ลและการเดินขบวนของตุรกีนั้นเป็นที่นิยมมากลวดลายที่แปลกใหม่และจังหวะที่สดใสถูกจัดขึ้นในระดับสูงและโมสาร์ทที่ไวต่อเทรนด์ใหม่สร้างท่วงทำนองนี้ที่ฟังดูเหมือนเป็นการเต้นรำที่เต็มไปด้วยความแปลกใหม่และความสุขเขาเขียนมันในช่วงเวลาที่เขาจัดคอนเสิร์ตในร้านเสริมสวยเวียนนาและให้บทเรียนแก่นักเรียนที่ร่ำรวยเพื่อหาเลี้ยงชีพรอนโดและเธอกลายเป็นชิ้นที่รักนี้เป็นที่ชื่นชอบในช่วงชีวิตของโมสาร์ทมันเล่นในร้านเสริมสวยของขุนนางและต่อมามันก็กลายเป็นหนึ่งในท่วงทำนองที่โด่งดังที่สุดในประวัติศาสตร์ของดนตรีวันนี้แม้แต่คนที่อยู่ไกลจากคลาสสิกก็รู้ชิ้นส่วนนอ นี้มันมีจังหวะที่รวดเร็วคอร์ดที่สดใสและพลังงานอย่างไม่หยุดยั้ง ดนตรี เรามาถึงจุดสิ้นสุดของการเดินทางเล็กๆน้อยๆของเราผ่านชีวิตและผลงานของวูฟแกง อเมเดอัส โมซาร์ทนักแต่งเพลงที่ยอดเยี่ยมซึ่งดนตรีเปลี่ยนโลกไปตลอดกาลโมสาร์ทอาศัยอยู่เพียง 35 ปีแต่เขาเขียนงานมากว่า 600 ชิ้นซึ่งแต่ละชิ้นเป็นโลกแห่งแสงอารมณ์และความสามัคคีชีวิตของเขาเต็มไปด้วยความแตกต่างชัยชนะและความยากลำบากความรุ่งโรจน์และความเหงาเขาเป็นอัจฉริยะที่เล่นต่อหน้ากษัตริย์และต่อสู้เพื่ออิสรภาพในการสร้างเขาสร้างเพลงที่พูดถึงความรักความหวังและนิรันดร์ท่วงทำนองของเขาตั้งแต่รอนเดอร์ที่ขี้เล่ นอไปจนถึงคอนแชร์โตที่อ่อนโยนยังคงสัมผัสหัวใจของเราและเตือนเราว่าความงามสามารถเกิดในช่วงเวลาที่มืดมนที่สุด